คุณผู้ชมครับอย่างที่เราบอกกันไปนะครับว่าวันนี้เดี๋ยวเรามาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของข้าวกันนะครับข้าวดีเมืองสุพรรณนั่นเองนะครับจากฝีมือของคนไทยนะครับฝีมือของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนชีวภาพตำบลหนองสะเดาเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมารู้จักกลุ่มวิสาหกิจนี้กันนะครับว่าที่มาที่ไปเริ่มต้นได้ยังไงและที่สำคัญเกี่ยวกับพูดเรื่องของข้าวไรซ์เบอร์รี่แล้วก็กขสี่สิบสามด้วยเพราะฉะนั้นตอนนี้เดี๋ยวขอต้อนรับนะครับผู้ใหญ่สงบสุขสำราญประธานวิสาหกิจชุมชนชีวภาพตำบลหนองสะเดาสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ะ ขออนุญาตเรียกผู้ใหญ่ได้เลยไหมคะ
ได้ครับ
ผู้ใหญ่สงบนะคะ
ใช่ครับ
ก่อนอื่นต้องขออนุญาตถามผู้ใหญ่ก่อนเลยนะคะ ว่าวิสาหกิจชุมชนชีวภาพตำบลหนองสะเดาเกิดขึ้นมาได้อย่างไรคะผู้ใหญ่คะ
ครับผม เกิดจากการรวมตัวขึ้นรวมตัวเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนขึ้นมา
ครับ
คือมีคณะกรรมการ สิบ คน
ค่ะ
แล้วก็มีสมาชิกรวมแล้วทั้งหมดประมาณ สามสิบสอง คน
สามสิบกว่าคนอ๋อ
ค่ะ
สามสิบกว่าคน
นี่คือเกิดจากการรวมกลุ่มกันจริงๆแล้วเนี่ย
เป็นการรวมกลุ่มของเกษตรกร
มีผลิตภัณฑ์เยอะแยะมากมายหรือเปล่า หรือว่ามีมีเฉพาะข้าวอย่างเดียวเลยฮะ
หลักๆแล้ววิสาหกิจชุมชนเราผลิตแต่ข้าว
ครับ
เพราะ
อ่า
ผม
ว่าจังหวัดสุพรรณบุรีเอ่อจังหวัดสุพรรณบุรีส่วนใหญ่จะเป็นทำข้าวเป็นหลัก
ค่ะ
อืม
อาชีพอื่นจะเป็นรอง
ครับผมแล้วทำไมถึงเลือกเป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่แล้วก็กขสี่สิบสามครับ
อืม
มันมีที่มาอยู่การที่เดิมที ข้าวไรซ์เบอร์รี่เนี่ยก็เป็นเป็นผลิตจากภาคอีสานเป็นหลัก
ครับ
ทีนี้ตัวผมเองเนี่ย เกิดการป่วย
อืม
อืม
เกิดการป่วยชาทั้งเท้าขออนุญาตนะครับ
ค่ะ
ครับผม
ชาทั้งมือ แล้วก็เดินเท้าซอย
อืม
ค่ะ
ครับ
ทีนี้ผมก็ตอนนั้นผมผมเป็นผู้นำชุมชน เป็นผู้ใหญ่บ้าน
ค่ะ
ก็ประชุมบ่อยๆหลายๆที่ก็ไปเห็นข้าวไรซ์เบอร์รี่
อืม
ทีนี้ ผมได้ไปที่โรงพยาบาลศูนย์สถาบันประสาทวิทยา
ค่ะ
ครับผม
ไปรักษาหมอเขาก็เข้าสแกนร่างกายทั้งหมด
อืม
หมอเขาก็วินิจฉัยว่าเราขาด บี หนึ่ง บี หก บี สิบสอง
อื
โอ
ม
้
ทีนี้หมอเขาก็ให้ยาไปทาน
ครับ
สองสัปดาห์ก็ดีขึ้น
ค่ะ
แต่สัปดาห์ที่สามก็ไม่ค่อยไม่ดี
อืม
ก็ไปหาหมออีกในในภายหนึ่งเดือนเขานัดก็พาไปหากลับไปหาหมออีก
ครับ
หมอบอกว่าถ้างั้นคุณต้องลองลองทานข้าวข้าวกล้อง
ค่ะ
อืม
ข้าวกล้องทีนี้ ในฐานะที่เราประชุมบ่อยๆก็เห็นข้าวกล้องหลายๆหลายตัวตอนนั้นไรซ์เบอร์รี่กำลังดัง
ค่ะ
ครับ
ผมก็เลยเอาไรซ์เบอร์รี่เนี่ยมามาทาน
อืม
อ๋อ
พอมาทานเสร็จแล้วกลายเป็นว่าเอ้ยร่างกายดีขึ้น
โอ
ค่ะ
จากการกินยาของหมอให้ก็ดีแต่ทีนี้พอนะเข้าเข้ามันมีการต้านต้านต้านกันเองอะเหมือนว่าร่างกายเรามันวิตามินไม่พอ
้ ครับ อืม
อืม
พอกินไรซ์เบอร์รี่ตัวนี้เข้าไป
ค่ะ
ร่างกายดีขึ้นเลย
โอ
อ๋
้
ผมก็เลยมีนาอยู่ผมก็เลยมีแรงบันดาลใจว่ามีนาอยู่ยี่สิบไร่
อ ค่ะ
ผมก็เลยทำแบ่งทำไปห้าไร่เพื่อบริโภคเอง
ครับ อืม
อืม
พอบริโภคเองเสร็จแล้วปุ๊บ ผมก็แบ่งไว้ขายส่วนหนึ่งแบ่งไว้บริโภค
ครับ
กลับกลายเป็นว่า ทั้งที่เราเอาไว้บริโภคกับเที่ยงทั้งที่เราขายจำหน่ายไป
นำไปขายครับ
เฮ้ยกลายเป็นว่าห้าไร่เราได้แปดหมื่น
นั่น
อืม
เอ้าแล้วที่เหลืออีกสิบห้าไร่ผมเลยคราวครอบต่อไปผมเลยทำหมดเลย
ทำไรเบอรี่หมด
อ๋อ
ไรซ์เบอร์รี่
นั่น
เลย
หมดเลย
คือจุดเริ่มต้นของการปลูกข้าวไรซ์เบอร์
อ๋
ใช่ครับ
รี่แล้วก็เลือกเมล็ดข้าวไรซ์เบอร์รี่แล้วก
อ
ใช่
ขสี่สิบสามล่ะครับ
ก็ขอที่สิบสามนี่ที่มาของเขาก็คือว่าผมเป็นผู้นำชุมชนผมก็ไปดูตามอนามัยบ้างเราไปประชุมร่วมกับเขา
ครับ อืม
เห็นมีแต่คนเอ๊ะทำไมเป็นแต่โรคเบาหวาน
ค่ะ
อืม
ทีนี้ข้าวกขที่สามเนี่ยเป็นโรคน้ำตาลไอเป็นเป็นข้าวน้ำตาลน้ำตาลต่ำ
ครับ
อ๋อ
เอ่อเอ่อคือไอคนที่เป็นเบาหวานถ้ากินข้าวกขที่สามเนี่ย จะนำลดน้ำตาลไปในตัว
ค่ะ
อืม
เพราะข้าวทุกตัวเนี่ย
อ๋อ
ครับ
ข้าวทุกตัวนะข้าวมะลิก็ดีข้าวอะไรก็ดีกขข้าวปทุมต่างๆน้ำตาลเขาจะสูง
ครับผม
ค่ะ
แต่กขที่สามเนี่ยคือเป็นข้าวน้ำตาลต่ำ
ที่น้ำตาลต่ำเพราะฉะนั้นเหมาะกับคนที่เป็นโรคเบา
อืม
เป็นเบาหวานเป็นโรคไตต่างๆเนี่ยพวกนี้
หวาน ครับผม
ค่ะ
จะเหมาะมาก
อ๋อ ก็เลยเลือกสองตัวนี้ที่มี
ค่ะ
อ่าทีนี้ผมเองผมก็เลยเอาข้าวกขสี่สามกับไรซ์เบอร์รี่เนี่ยมาผสมรวมกัน
ประโยชน์ต่อร่างกายแน่ๆ ครับ
ค่ะ
ก็มาทานผมว่าร่างกายก็ดีขึ้น
อืม อ
อ๋อ
ดีขึ้น
ืม
กำลังจะถามผู้ใหญ่แล้วเอาผสมกันเลยได้ไหม ได้เลยใช่ไหมคะอ๋อนะคะ
ได้ครับได้ครับ
อ่า
เออดีจังเลยอ่ะ
เอางี้ นี่คือจุดเด่นเลยหรือเปล่าฮะ จุดเด่นของการเลือกเลือกข้าวไรซ์เบอร์รี่แล้วก็กขสี่สิบสามของที่นี่เลยหรือเปล่าฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
ว่าในเรื่องของสุขภาพของคน
อืม
ใช่ครับเพราะสุพรรณเนี่ยคือทำถ้าทำข้าวมะลิหนึ่งศูนย์ห้าเนี่ยมันไม่เหมาะกับพื้นที่
ไทยเป็นหลัก
ค่ะ
อืม
ถ้าถามว่าข้าวมะลิหนึ่งศูนย์ห้าก็ก็ก็เป็นข้าวดีที่คนทั้งประเทศเขายอมรับอยู่แล้ว
อืม
แต่พอมาถึงสุพรรณมันก็กลายเป็นว่าที่ดินอากาศมันไม่เหมาะสม
ครับผม อืม อ
เลยก็เลยว่า
ืม
อืม
เมื่อก่อนปทุมข้าวหอมปทุมข้าวหอมสุพรรณอะไรเนี้ยก็ก็เป็นเป็นเรื่องที่ดีแต่พอมาเจอกขที่สามมันตอบโจทย์ว่าถ้าคนรักสุขภาพต้องกขที่สามแล้วก็
ครับ อืม กขสิบ
ค่ะ
ปทุมแล้วก็ไรซ์เบอร์รี่
อ๋
อ่า อันนี้คือตอบโจทย์
ไรซ์เบอร์รี่เป็นหลัก
อ
เลยใครที่รักสุขภาพ
ครับ
ค่ะ
ห้ามพลาดเด็ดขาดสำหรับข้าวสองพันนี้สองสายพันธุ์นี้นะ
ครับ
อืมนะคะผู้ใหญ่ค่ะขออนุญาตถามนิดนึงว่าเอ่อตัวของข้าวอันนี้อันนี้คือข้าวไรซ์เบอรี่
ครับ
ครับ
กับข้าวกขสี่สามสามารถทานผสมกันได้เลยใช่ไหมคะ
ครับ
คือไลท์ไรซ์เบอร์รี่เนี่ยผสม ผสมกับข้าวอะไรก็ได้
อืม
อืม
ข้าวมะลิหนึ่งศูนย์ห้าข้าวหอมปทุมข้าวกขสี่สาม
ค่ะ
ครับ
แต่ประโยชน์หลักๆคือว่าคือเราได้ลดน้ำตาล
อืม
น้ำตาลเขาต่ำ
อ๋อ
ครับ
ค่ะ
คนที่สุ่มเสี่ยงที่จะเป็นเบาหวานหรือที่เป็นเบาหวานอยู่แล้ว เหมาะมาก
คือถ้าเป็นไรซ์เบอรี่เนี่ยเขาก็จะได้พวกวิตามิน
อืม
B บี สอง บี สิบสอง วิตามิน B ต่างๆ
ใช่
เออแต่ว่าตัวเนี้ยช่วยลดน้ำตาล
ใช่ครับ
ทีนี้ความแตกต่างค่ะความคือตอนนี้เราก็จะเห็นว่าข้าวไรซ์เบอรี่เนี่ยมีปลูกหลายที่เหมือนกัน
ใช่ครับ
ความแตกต่างนะคะของของที่ที่เราปลูกเนี่ยของวิสาหกิจชุมชนชีวภาพตำบลหนองสะเดาเนี่ยมีความแตกต่างจากที่อื่นยังไงคะผู้ใหญ่
คือการข้าวไรซ์เบอรี่ทั้งประเทศเนี่ยบางบางพื้นที่เขาก็ดำสวย
ครับ
อ๋อ
แล้วก็คุณภาพก็ดี
ค่ะ
อืม
แต่บางพื้นที่ ก็ก็ดำเหมือนกันแต่คุณภาพบางทีอาจจะจะลดลงไปสืบเนื่องจากผมทำมาประมาณสัก
อืม
ร่วมๆสิบปีแล้ว
ค่ะ
ครับ
ผมก็มาข้อได้ข้อแตกต่างข้อเปรียบเทียบว่าถ้าเราได้ใส่ถ้าเราใส่ปุ๋ยเคมีมาก
อืม
อืม
ฉีดยาเคมี
ครับ
ค่ะ
เยอะ
ค่ะ
ข้าวเขาก็จะได้เยอะ
อืม
ปริมาณจะเพิ่ม
อืม
แต่หนทางกลับกันผมใช้สารชีวพันธุ์ต่างๆใช้ปุ๋ยหมักต่างๆ กลับว่าได้ข้าวน้อยแต่คุณภาพจะดีกว่าที่เขาหอมและนุ่ม
อ
อ๋
ื
แต่ถ้า
ม
อ
ใส่เคมีมากข้าวจะได้เยอะแต่ไม่หอมและไม่นุ่ม
ครับ ไม่ไม่นุ่ม อ๋อ นี่คือแตกต่างกัน
เวลา เวลาเราหุงบางคนบอกว่าทำไมข้าวไรซ์เบอร์รี่ไม่น่ากินหุงแล้วแข็ง
ครับ
อันนั้นคือโจทย์ของเขาคือว่า ตรงนั้นเขาอาจจะใส่ปุ๋ยเคมีมาก
อืม
อืม
แล้วก็ ฉีดยาเคมีสูงมากบ่อยเกินไป
ครับ คือเน้นเรื่องของผลผลิตที่มาก แต่คุณภาพอาจจะไม่ได้ดีมากสักเท่าไหร่
ใช่ ใช่ครับ
อืม
นะครับ แต่ว่าที่นี่เองจะเน้นเรื่องของปุ๋ยหมักธรรมชาติเพื่อให้ได้แบบคุณภาพจริงๆ
ปุ๋ยหมักธรรมชาติ ใช่
อา
ปริมาณคือประมาณหนึ่ง แต่ว่าคุณภาพนี้ต้องแน่น ต้องอัดแน่นเลย
ต้อง ต้องดี
ข้าวจะหอมจะนุ่มจะ
หอมและนุ่มหอมและนุ่ม
ครับ
ฟูเลยใช่
ครับ
อืม
ไหมคะผู้ใหญ่คะ
ครับ
อืม
เพราะจริงๆเนี่ยหลายๆคนอย่างที่ผู้ใหญ่พูดเลยคือบอกว่าเฮ้ยไม่ชอบกินข้าวกล้อง ไม่ชอบกินข้าวไรซ์เบอร์รี่เลย เพราะว่าเวลาเอาไปหุงแล้วค่อนข้างแข็ง
ค่ะ
ค่อนข้างแข็ง
มีวิธีในการหุงยังไงให้หอมแล้วก็นุ่มอย่างที่ผู้ใหญ่บอกไหมฮะ
คือข้าวไรซ์เบอร์รี่นี่นะถ้าที่ที่ผมพูดไปแล้วคือว่าถ้าเป็นข้าวที่ใส่เคมีสูงเนี่ย
ครับ
เยอะเนี่ยมันจะก็ก็จะแข็งเป็นเรื่องปกติ
ค่ะ
อืม
จะแข็งและกระด้าง
ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นข้าวที่ใช้ใส่สารชีวพันธุ์ต่างๆเนี่ยจะนุ่มแต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราหุงกลัวจะแข็งเนี่ย ทานยากเนี่ยหนึ่งใช้น้ำให้เยอะหน่อย
ค่ะ
ครับ
ข้าวหนึ่งส่วนน้ำสองส่วน
อืม
อืม
หรือมีเคล็ดลับอยู่ว่าเอามะนาวเนี่ย
ครับ
ฝานสักนิดบีบ
เหรอคะ
พอซาวเสร็จเรียบร้อยเอามะนาวบีบสักนิดหนึ่ง
ค่ะ
อ๋อก่อนที่จะหุงนี่เหรอฮะ
เขาจะ ก่อนที่จะหุงเนี่ยมันจะช่วยความนุ่มได้อีกหน่อยหนึ่ง
อ๋
โอ
หรือ
้
อ
หรือเราซาวข้าวเรียบร้อยแล้วซาวเรียบร้อยเอาแช่น้ำไปสักระยะหนึ่ง
ครับ
ค่ะ
อืม
สักสิบนาทียี่สิบนาทีแล้วค่อยแล้วค่อยไปเสียบไฟ
อ๋อ แล้วค่อยไปปรับหุงอีกทีหนึ่ง
อ๋อ
อ่า
ก็คือมี
ค่ะ
อีกทีหนึ่ง
การแช่ไว้ก่อนให้เขาอิ่มน้ำมากยิ่งขึ้น
แช่ไปให้อิ่มน้ำสักระยะหนึ่ง
เขาจะได้หอมมากยิ่งขึ้น แล้วก็นุ่มมากยิ่งขึ้นด้วยอันนี้เป็นทริคในการที่จะหุงข้าวให้อร่อย
ใช่ใช่
ค่ะ
สำหรับข้าวไรซ์เบอร์รี่นั่นเองนะฮะ
ค่ะอันนี้เราก็ล้างน้ำปกติใช่ไหมคะผู้ใหญ่
ล้างน้ำซาวน้ำปกติสองครั้ง
สองครั้ง
เหมือนทั่วไป
ครับ
ซาวแป๊บๆเนาะ
สองครั้ง ใช่
เดี๋ยวเขาเสียคุณค่านะคะผู้ใหญ่
อืม
คือจริงๆแล้วเวลาซาวน้ำดำน้ำก็จะดำปีเลยนะ
ใช่ค่ะ
ครับ
อ่าแต่เรามีข้อแตกต่างอีกอย่างนะถ้าเกิดว่าอ่าข้าวไรซ์เบอร์รี่ที่ว่าเวลาเราซาวน้ำเนี่ยน้ำเขาดำอันนั้นคือไรซ์เบอร์รี่ที่ใช้เคมีน้อยที่สุด
อ
อ๋อ
แต่ถ้าข้าวไรซ์เบอร์รี่ที่สีดำหรืออาจจะสีสวยเหมือนเหมือนกันเนี่ยเวลาเราซาวน้ำให้สังเกต
ืม
ค่ะ
ถ้าไม่ค่อยดำแสดงว่านั่นคือใช้เคมีมาก
ครับ อ๋ออันนี้คือจุดสังเกต
อ๋อถ้าดำนี่คือธรรมชาติมากหน่อย
ใช่ ใช่
ครับ
แต่ถ้าไม่ดำแสดงว่าเคมีเยอะหน่อย
อืม
ใช่
เอาคุณผู้ชมลองสังเกตดูนะคะ
ใช่ครับ
สังเกตจากตอนซาวนะไม่ใช่ว่าดูจากเมล็ดพันธุ์นะ
เออ ตอนซาว
ไม่ใช่ดูจากเม็ดพันธุ์
ใช่ใช่
แต่ว่าถ้าเราสังเกตเมื่อกี้ เมื่อกี้กล้องลองจับแล้วนะ เชื่อว่าคุณผู้ชมคงเห็นกันดี ก็คือเกี่ยวกับเรื่องของตัวเม็ดข้าวนี่คือเรียงตัวสวยงามมากๆ
ใช
เป็นเม็ด่นะฮะ แล้วก็
อ่ะ
เรียวสวยอ่ะ คือประมาณแบบไซส์ค่อนข้างเท่าๆกัน
ค่ะ
นะฮะ
อ่ะ ดูจากเม็ดข้าวก็จะเม็ดเต็มๆหน่อยนะคะไม่มีหักนะคะ
ใช่
ไม่มีแบบว่างอหรือว่าไม่มีแบบไม่สมบูรณ์อ่ะ
ทีนี้ผมขออนุญาตถามผู้ใหญ่เพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องของระยะเวลาในการปลูก
นะคะ
อันนี้ข้าวไรซ์เบอร์รี่มีระยะเวลาเท่าไหร่ถึงเรียกว่าเหมาะสมคุณคุณสมบัติดีที่สุดครับ
ข้าวไรซ์เบอร์รี่ถ้าจะปลูกคุณสมบัติที่เหมาะสมที่สุดแล้วก็ดีที่สุดคือปลูกเดือนสิงหาเกี่ยวเดือนธันวา
ค่ะ
ปลูกเดือนแม่เกี่ยวเดือนพ่อ
อืม ครับ
ที่ว่าปลูกวันแม่เกี่ยววันพ่อ
ครับ
นั่นนะอันนั้นคือเหมาะสมที่สุดเพราะว่า
อืม
อืม
ข้าวไรซ์เบอร์รี่เนี่ยเขาผสมสายพันธุ์มาจาก มะลิหนึ่งศูนย์ห้า
ครับ
กับหอมนิล
อืม
ซึ่งเป็นข้าวนาปีทั้งคู่
ครับ
แล้วทีนี้อายุของเขาเขาก็จะเดือนที่เขาที่เขาเหมาะสมที่สุดก็คือ เขาจะประมาณเดือนสิงหาถึงเดือนธันวาหรือมกราประมาณนั้น
ครับอ๋อก็
ค่ะ
ประมาณนั้น
คือช่วงนี้แหละ
ช่วงนี้
เดือนหน้าเดือน
จะเป็นช่วงที่เหมาะสม
จะใช้เวลาประมาณร้อยร้อยร้อยยี่สิบวัน
หน้า ค่ะ
ประมาณสามเดือน
แต่ แต่ถ้าร้อยยี่สิบวันเนี่ยประมาณประมาณสี่เดือน
สามครับ
สี่ สามสิบสอง
เออสี่
อ่ะสี่สี่เดือน
สี่เดือน
เดือนสี่เดือนทีนี้
สี่เดือน
แล้วก็พยักหน้าด้วย
ถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าถ้าปล่อยไปถึงสี่เดือนบางทีข้าวเขาจะเม็ดเขาจะเลื่อมันจะแดงออกแดงเลย
<chuckles>
ครับ
แต่จะให้เกี่ยวประมาณสักร้อยร้อยสิบหรือร้อยประมาณร้อยห้าวันถึงร้อยสิบวันประมาณนั้นโดยประมาณ
อืม
อันนั้นก็คือกำลังดีที่สุด
เพราะเพราะคุณภาพข้าวเขาจะดำสวย
ครับ
ค่ะ
เกี่ยวข้าวเม่าแก่ๆประเภทนั้นถ้าชาวนาจะรู้ว่าข้าวเม่าแก่ๆเป็นอย่างไร
อ๋อ อืม
อ๋อนะคะ
ครับผม อ่ะ ก็คือเป็นช่วงเวลาระยะเวลาที่ดีที่สุด
ก็
ครับ
แน่นอนว่ากว่าที่จะนำมาออกจำหน่ายขนาดนี้โรงงานในการผลิตทั้งหมดขั้นตอนทุกขั้นตอนเห็นบอกว่ามีคุณมีมาตรฐานในการที่มีการควบคุมด้วยถูกไหมฮะมียังไงบ้างครับ
ใช่ คือทางวิสาหกิจชุมชนชีวภาพตำบลหนองสะเดาเราเนี่ย คือได้รับการสนับสนุนจากท่านผู้ว่านิมิตรวันชัยธนวงศ์ผู้ว่าจังหวัดสุพรรณบุรี แล้วก็ท่านเกษตรจังหวัดไพฑูรย์ลื่นสุข
ครับผม
ท่านเล็งเห็นว่ากลุ่มวิสาหกิจชุมชนชีวภาพตำบลหนองสะเดาเราเนี่ย คือผลิตข้าว ที่มีคุณภาพ
ครับ
แล้วในฐานะผมเป็นสมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัดสุพรรณบุรี
อืม
ผมดูแลอำเภอสามชุก เจ็ดตำบลหกสิบแปดหมู่บ้าน
อืม
ทีนี้เขาก็เล็งเห็นว่ากลุ่มของเรามีความเข้มแข็งในระดับหนึ่ง
ครับ
ก็ได้ให้ งบประมาณคือ สร้างโรงสีให้เราหนึ่งโรงหนึ่งโรง
ครับผม
หนึ่งโรงสีอันนี้
อืม
อันนี้คือ
ก็คือตามภาพนี้เลยใช่ไหม
ตามภาพนี้เลย
ครับ
แล้วก็ท่านเกษตรไพฑูรย์ลื่นสุขท่านก็ว่า เอ้ยเออเรายังขาดสิ่งที่เติมเต็มท่านก็ให้ให้เครื่องอบข้าวมาอีกหนึ่งตัวแล้วก็เครื่องคัดแยกสีเมล็ดเอ่อเครื่องขัดมันข้าวหรือว่าอุปกรณ์ที่เรายังขาดอยู่
อืม ครับ
ท่านท่านก็กรุณาให้ให้ให้ความเมตตาต่อกลุ่มเรา
อืม ครับผม
แต่แต่ทีนี้ในฐานะที่ว่า ท่านได้เมตตาระดับนี้ผมเองมีที่ดินอยู่ยี่สิบไร่ผมก็เลยอุทิศที่ให้ผมให้ให้เป็นวิสาหกิจชุมชนเนี้ยสองไร่
อืม
ให้เป็นที่สาธารณประโยชน์วันข้างหน้าผมไม่ได้เป็นประธาน
ครับ
หรือว่า
ก็ยังเป็นแหล่งเรียนรู้ได้
ก็จะเป็นแหล่งเรียนรู้ของชุมชนนั้นๆในชุมชนตำบลของเราครับ
ครับผมเพราะฉะนั้นใครที่สนใจในในพื้นที่ก็สามารถที่จะไปเรียนรู้กันได้มาด้วยเหมือนกัน
ค่ะ
ใช่
ค่ะนี่
อ่ะเมื่อกี้คุณผู้ชม
มีข้าวมาให้ชิมค่ะ
ครับ
น้องยศทานข้าวหรือยัง
ทานแล้วแต่ว่าทานชิมได้
อ่าอ่ะเดี๋ยวให้น้องยศนะคะ
อ่ะ ผมขออนุญาตผู้ใหญ่นะฮะ
ผู้ใหญ่หุงมาให้เราสองคนชิมค่ะใช่ไหมคะผู้ใหญ่
ใช่
ยกมา
คะ
ครับ
เป็นหม้อเลยต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้
ยกมาเป็นหม้อเลยค่ะ
อันนี้อันนี้เสียบมาจากสุพรรณหุงมาจากสุพรรณ
จริงปะคะผู้ใหญ่
นี่
อันนี้ผมหุงเอง
ยังหอมกรุ่นอยู่เลยอ่ะ
อันนี้ผมหุงเองครับ
วิธีกลิ่นหอมมากเลยอ่ะกลิ่นหอมมากผมอนุญาตชิมนะครับ
อืม ก็เมื่อกี้ผู้ใหญ่บอกไปแล้วนะคะว่าน้ำหนึ่งเอ้ยข้าวหนึ่งส่วนน้ำสองส่วน
ครับ
อืม
นะคะจะแช่ก่อนก็ได้มะนาวบีบใส่สักสัก
สักนิดหนึ่งสักนิดหนึ่ง
สักฝาเอ้ยไม่ใช่สักกีบหนึ่ง
ทั้งนิดหนึ่งโอ้ยแต่นุ่มมาก
นุ่มจริง
นุ่มมากแล้วก็หอมมากๆคือคือกลิ่นเนี่ยมันหอมตั้งแต่ก่อนที่เราจะชิม
อืมจริง
พอเราทานเข้าไปแล้วกลิ่นยังคงหอมอยู่ในลำคอแล้วก็ขึ้นไปถึงจมูกเราด้วยเหมือนกันนะ
อุ๊ยนุ่มจริงคุณผู้ชมคือมิ้นท์เป็นคนทานไรซ์เบอร์รี่ทานข้าวกล้องอยู่แล้ว
อืม
ทำไมหุงได้ไม่นุ่มแบบนี้ก็ไม่รู้ <laughs> ผู้ใหญ่คะต้องใช้เทคนิคผู้ใหญ่แล้วล่ะค่ะนะคะข้าวหนึ่งส่วนน้ำสองส่วนบีบมะนาวใส่ด้วยก็ได้
น้ำสองส่วน นิดหน่อย
อ่ะหรืออาจจะแช่ก่อนสักนิดสักหน่อยก็ได้
แช่สักสิบ
อืม
นะอืม
นาทีหรือยี่สิบนาทีประมาณนั้น
ผู้ใหญ่หนูอยากได้ข้าวไรซ์เบอร์รี่ของผู้ใหญ่แล้วล่ะค่ะซื้อที่ไหนยังไงมั่งอะคะผู้ใหญ่หนูจะ
ครับ
คือ
เหมาแล้วเนี่ย
จะเหมา
หนูหนูชอบมากเลยนุ่มจริง
<laughs> จริงๆข้าว ข้าวที่เราทำเนี่ยจริงๆทำเพื่อไว้บริโภค
ค่ะ
ครับ
แล้วก็จำหน่ายจำหน่ายจำหน่ายตามสถานที่ต่างๆส่วนราชการต่าง
ค่ะ
ครับ
ๆและก็ เนี่ยวันที่สามสิบเอ็ด
ค่ะ
ถึงสามสิบเอ็ดถึงถึงวันที่สอง
อืม
สามสิบเอ็ด หนึ่ง สองเนี่ย
ครับ
เราจะมีแจกอยู่ที่โรบินสัน สุพรรณ
เดี๋ยวค่ะผู้ใหญ่แจกเหรอคะ
แจกครับ
นั่นไงนั่นไงเอาแล้วเอาแล้ว
โอ้ อ่ะเห็นบอกว่ามีการออกบูธเพิ่มเติมด้วยนะตั้งแต่วันที่
ค่ะ
เจ็ด แปด เก้า สิงหาคมคุณผู้ชมที่ซีคอนบางแคซึ่งบอกว่างานนี้แจกข้าวที่บูธด้วย
อ่
ใช่ครับ
โอ้โหรู้สึกว่าไปที่ไหนมีแต่การแจกหมดเลยนะเนี่ย
า ใช่
เพราะเพราะว่าจริงๆแล้วอยากเราอยากจะเอาของดีๆเนี่ยไปให้ ให้ให้ประชาชนหรือคนที่บริโภคข้าวเนี่ยลองไปชิมดู
ครับ
ค่ะ
อืม
ชิมแล้วไม่จำเป็นจะต้องกลับมาซื้อ
ครับ
หรือว่าหรือว่าจะต้องมาคือให้รู้ว่าวิหนึ่งวิธีการหุงยังไง
ค่ะ
อืม
สองค่าคุณภาพที่ดีเนี่ยคือต้องเป็นลักษณะอย่างนี้
ครับ
คือหนึ่งต้องไม่ต้องใช้เคมีให้น้อยที่สุด
ค่ะ
อืม
อืม
หรือไม่ใช่เลย
ค่ะ
ครับผม
หรือไม่ใช่เลย
ชอบมากเลยเบอร์โทรศัพท์หน้าจอเลยใช่ไหมคะผู้ใหญ่คะ
ต้อง
ใช่ครับใช่ครับ
ใครจะสแกน คิว อาร์ Code หน้าจอก็ได้เพราะคุณจะได้ข้าวพันเอ่อข้าวดีสุพรรณนะคะหอมนุ่มกรอบฟูมินพูดเลยว่านุ่มมากกลิ่นหอมมากโทรได้เลยตอนนี้นะคะใครอยากได้ข้าวคุณภาพดีๆ
ครับ
ศูนย์ เก้า ห้า เก้า ห้า แปด เก้า ศูนย์ หก สี่ ศูนย์ แปด สี่ แปด ศูนย์ ศูนย์ สอง ห้า แปด เจ็ด หรือ Facebook ก็ได้นะคะที่ข้าวดีสุพรรณโดยวิสาหกิจชุมชนชีวภาพตำบลหนองสะเดานะคะสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรี
ครับ
เร็วที่สุดคุณผู้ชมตอนนี้สแกน คิว อาร์ Code หน้าจอเดี๋ยวมินย้ำเบอร์ให้อีกรอบหนึ่ง
ได้ครับผม
นะคะ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า ห้า แปด เก้า ศูนย์ หก สี่ และศูนย์
อืม
แปด สี่ แปด ศูนย์ ศูนย์ สอง ห้ ห้า แปด เจ็ด นะคะโอ้โหวันนี้ดีมากเลยอ่ะ
ถูกต้องนะฮะแล้วเดี๋ยวจะเปลี่ยนความคิดเกี่ยวกับเรื่องของการทานข้าวไรซ์เบอร์รี่ที่เราเคยทานกันว่าแข็งๆอันนี้เปลี่ยนใหม่จริงๆเป็นแบบนุ่มมากๆแล้วก็หอมมากๆด้วยนะฮะ
อืม อืม นุ่มมาก ใช่ค่ะ
และที่สำคัญคือราคาไม่แพงด้วยราคาไม่แพงด้วยนะครับแล้วก็อย่างที่ผู้ใหญ่บอกไปมีอีกหลายสถานที่นะครับที่ได้ไปไปลองชิมกันได้ไปรับการแจกฟรีก็ได้เช่นเดียวกันนะฮะไปลองกันดูแล้วกันครับสำหรับข้าวดีๆแบบนี้คือไรซ์เบอร์รี่แล้วก็ข้าวกขอสี่สิบสามนั่นเองนะครับวันนี้ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ด้วยนะฮะที่มาแนะนำเกี่ยวกับเรื่องข้าวในวันนี้ให้เราสองคนด้วยนะครับขอบคุณครับ
ใช่ อืม มีข้าวแจกฟรีด้วยนะ ขอบคุณนะคะผู้ใหญ่ค่ะ
ขอบคุณครับคุณผู้ชม
ค่ะ
อร่อยมากจริงๆนะห้ามพลาดเด็ดขาด
เดี๋ยวแจกก่อนไหมแจกแจกแจก
เฮ้ยแจกแจกได้ได้บอกกติกาสักนิดนึงแล้วกัน
รายการเราก็มีแจกนะ เออนะคะอ่ะคุณผู้ชมคะใครที่อยากจะได้ข้าวฟรีในตอนนี้นะคะใครที่รับชมรายการเราตอนนี้ถ่ายรูปตัวเองค่ะเซลฟี่นะคะมีหน้าตัวเองแล้วก็มีผู้ใหญ่ด้วย
ครับ
มีน้องยศมีน้องมิ้นตอนนี้ค่ะถ่ายรูปแชร์เก็บไว้ก่อนเสร็จแล้วให้คุณเข้าไปใน ไลน์ของตัวเองค่ะไป add friend หรือว่าเพิ่มเพื่อนเพิ่มเพื่อนว่านะคะเพิ่มเพื่อนเพิ่มเพื่อนนะคะตรงที่ วิสาหกิจชุมชนชีวภาพตำบลหนองสะเดาหรือสแกน
ครับผม
คิว อาร์ Code เมื่อสักครู่นี้ก็ได้แล้วส่งรูปนั้นเข้าไปเดี๋ยวจะมีทีมงานเลือกแจกข้าวฟรีหนึ่งกิโลค่ะ
อืม เอาละครับทีมงานเซลฟี่กันใหญ่เลยนะเอาว่า
เลิศ ถ่ายเร็วถ่ายตอนนี้
ใครที่อยากได้รีบเซลฟี่ส่งเข้าไปในไลน์วิสาหกิจชุมชนนะฮะและเดี๋ยวไปรอลุ้นกันว่าใครจะเป็นผู้โชคดีในการได้รับข้าวไปฟรีๆนั่นเองนะครับ
ใช่